โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ทีมเกมเมอร์อีกเช่นเคย ผมไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะ คือแบบไม่คือขี้เกียจลงอ่ะเออแค่นั้นแหละ และวันนี้ผมจะมา cast เกม อาร์ โอ วี นั่นก็รู้แล้วแหละ ซึ่งผมจะมาเล่น หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับ โดยที่ผมจะสุ่มห้องนะ ไม่ใช่เชิญเขามา ไม่ใช่เชิญคนสักคนหนึ่งมาเล่น เพราะอันนั้นเป็นคนที่ผมรู้จักนะ ซึ่งผมใช้ตัวละครที่ผมถนัดที่สุดคือไอ้พวกแบบสาย carry ผมชอบสุดนะครับ พวกสาย carry อ่ะโอ้ยเจอปั๊บปาปั๊บปั๊บใช่ bot เปล่า ถ้า bot นี่ไม่เอานะ ต้องการคนเนี่ยตัวเนี้ยสาย carry เนี่ยผมชอบ รู้สึกว่าเขาจะใช้ตัวอะไร คิดว่าเขาจะใช้ตัวเหมือนผมเปล่า น่าจะใช้ตัวเหมือนผมพังเพราะว่าเขาอาจจะชอบก็ได้ ผมยังชอบนะ แต่เนี้ยผมจะใช้สำหรับไอ้ตัวเนี้ย ผมชอบใช้สำหรับหนึ่งหนึ่งไง มันก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใช้พวกห้าวีห้าไอ้พวกแรงอ่ะ ไม่ค่อยนะ ทำไมเขาเลือกตัวละครนานจัง อ้าว โอ้ย นี่บ่ายสามนะครับเนี่ย โอ้โห เพิ่งมาอัด ตอนเช้านี่ไม่ว่างทำงาน ไม่ให้ทำงานที่ทุกคนเห็นนะผมยังเด็กยังด้อยอยู่ งานเพิ่งเก็บร้านไปเองครับ งานเพิ่งเก็บร้านเนี่ยเขาใช้เหมือนผม เขาน่าจะเพิ่งเล่นมั้งดูดิ ทำไมเขายังใช้ตัวนี้อยู่เลย ดูความนะ ดีเห็นตาคนละชั้นกันเลยอ่ะ เดี๋ยวลองด่าเขาว่าไก่ว่ะไก่แก ผมว่าเขาน่าจะด่ากลับมาว่ะ น่าจะหัวร้อนเพราะว่าผมใช้เป็นอ่ะ ผมใช้เก่งกว่าเขามั้ง เฮ้มาดิมาดิเดี๋ยวผมดักนี่ เอ๊ะเหลี่ยมปะล่ะ เหลี่ยมปะลัดเปี้ย อะไรอะไรอะไรเฮ้ยโหดนะโหดนะโหดนะโหดดูนะโหดดู โหดนะ คนที่เล่นก่อนได้เปรียบนะครับ นี่ เฮ้ยโหดนะเล่นได้อยู่ เฮ้ยเจอคนเล็บๆแล้ว เฮ้ยเขาจะน่าจะไปเอาเลือดมั้งดูดิ โอ้ถ้าเขาจะไปเอาเลือด เออใช่ว่ะ อะไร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  โอ้ยผมโดนป้อมไม่นะ ผมจะตาย ไม่ผมโดนป้อม โดนป้อมอะไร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  เฮ้ยเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วนะ อะไรจะหนีไปไหนอะให้ หนีไปไหน โอ้ผมร่วงอ่ะโดนป้อมยิง ไม่นะป้อมนายกวนตีน ป้อมกวนส้นตีน ผม ดูดเลือดด้วย พอเดือดเลือดนี่มันดูดเลือดเอ้ย เลือดเราเหลือน้อยอะ พอมันจะตายแล้วก็สามารถฆ่ามันได้หรือว่าดูดเลือดมันอะเนี่ย โอ้โหชื่อหูฟังเป็นไรวะ ใส่หูฟังอย่างนี้แม่งเลย เอาแมนยูไปไหนอะโอ้ผมโดนป้อมผมโดนป้อมช่วยด้วย อะไรอะไรอะไรเอาไปเก็บยาไปเก็บยากูโหดกันนะกูโหดนะปลายังไม่โดนเลยปลายังไม่มีปัญญาสู้เหรอฮะมีปัญญาสู้เหรอฮะมีปัญญาสู้ มีปัญญาสู้เหรอ อยากจะด่าเขาไปไก่จริงทำไมเขาเล่นไม่เป็นแล้วเขาจะมาหนึ่งหนึ่งทำไมวะ เออเขาควรจะไปไต่เวลฟาร์มเวลนะทำความเข้าใจของเกมก่อนนะ เข้ามาเล่นเลยมันก็ไม่ดีนะครับอาจจะหัวร้อนได้ เหมือนกับผมตอนที่ผมเพิ่งเล่นไง หัวร้อนจัดจัดอะเน็ตก็กากด้วยตอนนั้นโหเอา เอามาทำไมเอามาทำไมนี่ขนาดไม่หิวแล้วนี่มีหิวแล้วนะนี่มีหิวแล้วนะ นี่มีหิวแล้วนะโอ้จะตายจะตายเออเอา ตายคู่อีกแล้วโอ้ตายคู่เยอะชิบหายเลย แต่ผมนำเขานะสกอร์ผมนำเขานะคิวอะ สกอร์ผมนำเขานะ ตั้งชื่อว่าทีมเกมเมอร์เพราะผมไม่ได้ cast แค่เกม Free Fire เอาจริงอะผมตั้งชื่อ TEEM FF ใช่ไหม คือหมายถึงว่าผมจะ cast เกมแค่ Free Fire มันน่าเบื่อ ผมก็ต้องมา cast เกมอื่นด้วยว่า มีหลายเกมที่ผมเล่นค้างไว้แล้วผมไม่ได้อัดนะ อะไรคุณนี่ถ้าเป็นหล่อเท่หนีช้างจุกตูดไปดิเออ เดี๋ยวจะเก็บยานะครับไม่ให้เก็บนะ ดีแม่งทำไมมันล็อกผมอ่ะ ดูดิโหเกินไปนะ ล็อกผมอ่ะ ไม่ยอมโผล่มาให้หนึ่งหนึ่งนะดูดิ ไม่กล้าออกมาอยู่ในป้อมมาดูดิอย่างนี้ก็ฟาวไม่ได้สบายบึงสะบือบูเลย ก็ไปแล้วเดี๋ยวหน่อยละกัน เออ ผมโดนเดี๋ยวผมโดน หยุดหยุดก่อนจะตาย ยาก็ไม่มาเออยามาแล้ว อะไรอะไรอะไรฮะอะไรเอ้ยมันเฮ้ยโหดจังวะเฮ้ย เฮ้ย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 เออตายตายตายดิตายไปดิ ตายไปดิตายไปดิ เกือบแล้วกูเกือบแล้วโหเกือบตายแล้ว ไปเลยคลิปตีป้อมไม่แตกแตกไปแล้วครับผม นี่เป็นเด็ก เขารู้แล้วเขารู้แล้วผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับผมจะไม่ไปแล้วครับขอโทษครับ โอ้โหแม่งโหดนะโหดนะนั่นนายอยู่แม่งดูเด็กป๊อปดูดิ ส้นตีนว่ะ โอ้ไม่ยอมมาหนึ่งหนึ่งคลิปแม่งก็มารัวๆดิแม่งจะหาจะฟาร์มเวลว่ะ มาดิมาดิกูฟาร์มนะ ฟาร์มบายบือบือโบยนะ ผมไม่ผมไม่ให้โอกาสเขาแล้ว มาดิ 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 ไม่ยอมมาดิโอ้โหเขาไม่แน่จริงอ่ะเออเขาไม่แน่จริงเลย เลือดจะหมดแล้วไม่แน่จริงกูนี่แหละไม่แน่จริง เดี๋ยวผมจะดักเขาดีกว่า คลิปเขามาแล้วนะ เขาไม่สนใจคลิปเลย เขาไม่สนใจคลิปอ่ะดูดิโอ้โหเฮ้ยมาแล้วมาแล้วประจันบานแล้วไปไหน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 ไปกัน ผมอยากให้มันสาย carry มันคือ คือยังไงคือมันไก่ทุกตัวแบบเลือดน้อยแต่ก็โหดโจมตีใกล้โจมตีไกลด้วย ดูมันทำดูมันทำ อะไรเฮ้ มันโหดนะถือว่าตึงนะ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ Free Fire ถือว่าโหดเออ ไม่ใช่โหดไม่ใช่ตึงอย่างที่คิด แต่ก็ถือว่าไม่ค่อยเก่งนะแต่ต้องไม่ฝึกมาใหม่ โหดูตีเสือครับร่วงหมด เจาะเกาะเนี่ยนี่มัน Free Fire ไม่ใช่เหรอ มันไม่ยอมมาหนึ่งหนึ่งอะครับอากูโจมตีป้อมป้อมป้อมบางป้อมบ้างป้องบางและป้องบาง ป้อมบางนะโอ้ไม่ยอม มาหนึ่งหนึ่งไม่ยอมมาหนึ่ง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 ไหมหนึ่งหนึ่งไหม หนึ่งไหมจะหนึ่งหนึ่งกับกูไหม มาเร็วบอสมาเร็ว ผมจะลองโจมตีใกล้ๆเลยครับเหมือนบอทนี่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 แตกป้อมแตก คลิปแตกไม่ต้องมา เอ้ย ไอตัวเนี้ยมันจะแพ้พวกสาย carry ไอพวกไอ้นะที่มันนั่งมันลังอะจำชื่อไม่ได้ นั่งมันลังตัวนั้นแหละเออมันตตันเยอะใครใช้เก่งอะ คืออาจจะชนะตัวนี้ได้แต่ถ้าไอ้นี่มันพิ้วกว่าคือ ก็ก็ชนะได้แหละไอ้มันแพ้มันไอสาย carry ต่อสู้กับสาย carry ไอสาย carry ที่แบบ โจมตีไกลแบบมีท่าแต่ไกลๆอันนี้ท่าใกล้ๆไง มันก็แบบไม่มันก็ได้ไม่ได้เปรียบอะ ยอนกับยอเอ้ยไม่ใช่สาย carry กับสาย carry ตบไก่โนโนอะไรวะโนหนึ่ง มาแล้วหนึ่งตา เฮ้ยใครวะใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย เฮ้ยตึงนะน่าจะโหดน่าดูเลย ผมก็จะใช้ตัวเดิมครับผม ใช้ตัวนี้แหละไปเกรียนคนครับผม ส่วนใหญ่เขาจะเกลียดตัวนี้ครับผมผมไม่อยากให้ใช้เลย ผมบอกแล้วหนึ่งหนึ่งผมชอบไอ้ตัวนี้ ว่ามันหนึ่งหนึ่งได้ดีไง ถ้าโดนลุมคือจบนะ ผมว่าจะไม่ใช้ตัวสีทองกัน โอ้ยตัวนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่นะสามารถสู้ได้อยู่แต่ถ้ามันปล่อยพลังอันโหดกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กศูนย์แปดศูนย์ผมว่ามันอยู่ในป้อมเออ มันอยู่ในป้อมกันอะอือ เรามีแต่ตัวสวยๆแซ่บๆมันทีตรงนี้ บางคนอาจจะมาทำ ทำอะไรที่แบบไม่ควรทำอะเออ สวยจริงนะตัวละครแต่ตัวสวย ดักเหมือนเดิมครับผม ไม่ต้องดักแล้วมันไอ้ตัวนี้ผมเกลียดอยู่ไม่ได้เกลียดนะ เกลียดนะผมเกลียดนะ มันโจมตีอย่างช้าแล้วมันโจมตีแบบบวกไปเลยอ่ะ มันน่าเสียไปตรงนี้ ดูดิพลังมันขึ้นอย่างเร็วอ่ะ โอ้โหนู่นกูหลบได้ แต่พลังจะปล่อยช้านะโอ้โหมันแป๊บเดียวแม่ง เฮ้ยเอ้ยเป้ามันล็อกเดี๋ยว เป้าล็อกเหลา จะตามกูมาทำไมฮะ ผมจะได้ว่าสักห้าเตาไว้ตัวเนี้ยท่าเนี้ยโหดจัดว่ะ จัดโอ้ยแล้วมันไม่ล็อกมันล็อกเป้าว่ะโห รำคาญตรงนี้มันล็อกเป้านี่แหละโอ้มันล็อกเป้าทำไมวะ ล็อกเป้าพาไปตายชัดเลย มันรู้นะมันรู้มันนะมันรู้นะโอ้โหแล้วดูดิพลัง อย่างโกงอะดูดิโคตรโกงอะ แล้วดูไอ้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 ล็อกเป้าอัตโนมัติปิดตรงไหนว่าอยากปิดมากเลย มันมารบกวนกูหลายครั้งแล้ว เอส พี จี มูฟบ็อกซ์ตัวอะไรวะเนี่ย ก็สักตีนะแต่ไม่โอ้โห มาไม่สบายบือสะบือโบเลยแม่งก็โดนหล่าเลยนะ โอ้โหแม่ง โดนไปผมไม่รู้ว่าทิศทางมันจะมาทางไหนอ่ะ ผมก็ต้องฝึกหาทิศทางก่อน เป็นลูกโดนัท หมายว่ามันน่าจะดักต้นไม้มันอยู่ไกลๆต้องอยู่ไกลๆ ไกลๆเข้าไว้ไอ้น้อย ผมว่ามันจะตีตอนผมเข้าป้อมเพียบป่ะ เอ้ยมันอยู่ตรงนั้นมัน เอ เอฟ เค ว้าวเอ้ยมันไม่ เอ เค แล้วมันไม่ เอ เค แล้วโอ้ยเกือบแล้ว โบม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 อะไรมึงโบมมาเหรอ โบมมาเหรอพลังแท้หมดนะนี่มันไม่หมดสักทีวะ พลังก็ใช่ย่อยนะแต่เวลกูคนละชั้นเลยเฮีย นี่ไม่โดนไม่โดนคุณหญิงมันเนี่ยไอ้พลังเนี้ยพลังนี้โคตรเกลียดเลย โอ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยพลังนี้แหละโอ้โห จะตายแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันวาร์ปได้ด้วยกูลืมไป เหี้ยมันวาร์ปได้อ่ะ โถ่เอ้ยโคตรโกงอ่ะ มันฟาร์มเร็วจังวะ มันใช้อะไรฟาร์มไม่โคตรเร็วไอ้เหี้ย โอ้ปรับไปกูปรับปุ่มเลยเหรอแล้วดูป้อมทำไม damage น้อยกว่าตาเก่าๆวะ อะไรวะเนี่ยเกมโหแล้วโดนกูแต่ดูพลังมั้งฟื้นฟูอย่างไวไอ้เหี้ย โอ้โหพลังฟื้นฟูอย่างไวป้อมไม่โกหก โคตรเชี่ยเลยป้อมมือเฮ้ย ไม่เฮ้ย โจมตีเร็วไม่เอาแล้วโอ้โหความเร็วโจมตี มันไม่ได้เพิ่มอะไรเลยอะพูดเลย แล้วโจมตีป้อมกูไม่ยั้งเลย นั่นไม่โดนปอมหลาเอาบอมหลามา อีกเดี๋ยวมันก็ปล่อยมันนี่มันโดนมันอัตโนมัติแล้วอะไรเนี่ยเนี่ย มาแล้วโห โอ้โหมาแล้ว เนี่ยไอ้พลังเนี่ยพลังเนี่ยมาดิมาดิกูอ้อมหลังกูอ้อมหลัง อ้อมหลังกูอ้อมหลังมาดิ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  โอ้รอเยอะอยู่นะไปดิอุ้ยบอดเอ้ย มาเร็วโอ้โหเอ้ยมาเร็วดี มึงมาเลยนี่ก็ขยันมากชิบหายเลย อุ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็เหลือดึงไปเร็ว กูไม่รอแล้วกูไม่รอโอเคกูไปแล้วบายบายโชคดีโอเคอายุไอไรกูไปแล้วไอสัตว์โอ้โหดู มันรวบทีเดียวเลยอะโอ้โหโคตรโกง เมื่อกี้คุณเห็นในแผนที่ไหม รวบทีเดียวจบเลย โบ้ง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 โดยกูหลอกดาวเลยคุณหลอกดาวสวัสดีผมคือคุณหลอกดาวทำไมทำไมฮะทำไม ไม่คุณไม่มีป้อมแล้วคุณไม่มีป้อมปากกายแล้ว ถ้าเป็นหลอยแม่งดูมันวาร์ปได้เออตายคู่ไปเลยจบ มันจะเกิดก่อนเขาอ่ะแต่ป้อมในป้อมป้อมรักษาความปลอดภัยด้วยนะป้อม ลุงป้อมไม่ใช่ เอ้ยผมมีสิทธิชนะอยู่นะถ้าผมไม่นั่นน่ะตายสี่สัตว์มีสิทธิชนะควย มันฆ่าผมสี่มันตายสอง ชิบหายแล้วกู มันรู้เนี่ยมันรู้มันรู้ทุกเรื่อง เอาเลเซอร์เหล่าแล้วดูดิโอ้โหพลังแม่งมันติด stun ด้วยนี่แหละเกลียดที่สุดเลยถ้าไม่ติด stun ไม่ก็คงดีกว่านี้แต่มันติดอ่ะโอ้ stun เนี่ยคำว่า stun เยอะชิบหาย ป้อมมาบังแล้วครับป้อมมาบัง โอ้ดูล้มหมดเลยโอ้โหดูตา มันล้มหมดเลยอ่ะโอ้โห พลังอย่างโกงอ่ะ จะโอ้โหเนี่ย สำคัญสุด ดูดิมันโดนด้วยนะประเด็นมันโดนด้วย อะไรครับเนี่ย มันโดนด้วยนะประเด็นนะโอ้โห อะไรอะไรมึงมาป้อมบ้านกูเลยเหรอจุกบ้านกูเลยเหรอมาจกบ้านกูเลยเหรอ ดูดิแม่งพลังโจมตีอย่างไกลเลยอูมึงรวบทีเดียวจบเลย โอ้โหจบเลยรวบทีเดียวจบเลย แล้วก็ฟังไม่สบายหมูกูนานนานนาน ต้องหลบว่ะ มาดิมาดิมามาดิมาดิมาดิมาโอ้เนี่ยมันติดสตันเนี่ยมันติดสตันนะโอ้โหเอ้ย มันติดสตันนี่แหละผมเกลียดที่สุดเลย พลังติดสตันเนี่ยบอทแม่งก็ไม่ยอมโผล่มาโห จบแล้วจบแล้วจบแล้วไอ้เหี้ยจบแล้วโอ้โห จบแล้วคลิปแม่งก็ไม่ยอมปล่อยออกมาสักทีโอ้โห คลิปโง่ๆไอ้สัตว์โอ้โห ดูโห มึงไม่น่าเกิดมาในคลิปเอ้ยตายอย่างเดียว ตายอย่างแมวไอ้สัตว์โอ้โหแล้วกูเลือดกู โอ้โหความแตกต่าง ไม่ต้องพูดถึงความแตกต่างนะ ดูโอ้โห แม่งเอ้ยโหดชิบหายเลย ทีแต้มมันก็นำผมขาดแล้วอะโอ้โหดู ผมจะไม่ใช้พลังนะ โดนป้อมกูแดกแล้ว ดูดิโอ้โหก็จะฆ่าได้ก็จะฆ่าได้ คีปมึงมาเร็วเร็วโอ้โหลาถอยไป กูใส่เกียร์มาไม่ต้องละกูจัดการทางที่ให้ เร็วเร็วเร็วไปเลยรีบไปคีปมึงรีบมาเร็วดิเออเคชนะแล้ว โอ้โหคีปปล่อยมาอีก ริวริวริวกูโจมตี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 โอเคชนะครับผมไม่ เสียกตายกูอีกแล้วโง่ ไก่ โอ้เกือบแพ้เลยว่ะเกือบแพ้แล้ว เกือบแพ้จริงว่ะโอ้โหตะกี้ วินาทีเสี่ยงตาย โอ้โหคลิปช้าชิบเป่งเลย ห้าตาหรือสามตาไม่รู้ ผมว่าสามตาพอดีกว่าอีกตาเดียว เพราะตาห้าตาผมคงไม่ไหวจริงๆอะ ผมคงตัดไม่ไหวจริงนะ ตัดไม่ไหวจริง โอ้ยเนาะอีกตาเดียวมา โอ้โห แต่สกอร์มันนำผมขาดเลยนะ สกอร์มันนำมันขาดเลย ไหนวะเนี่ย ไป หมดใจหนับแม่มึงอะโหไม่เอา ไม่เล่น เบ็ดจะหมดแล้วนะเบ็ดเหลือสิบแล้วต้องรีบเล่นแล้ว สวัสดีครับคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงอย่าโกงส้นตีนนะ โอเค ช่วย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  เดี๋ยวถ้าถ้าผมมีเวลาว่างเล่น อาร์ โอ บี เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ครับผมตัวเนี้ย ไอตัวที่มันใส่ผ้าปิดปากตัวเนี้ย ไอตัวที่มันมีมัดผมอะตัวที่สี่อะ หนึ่งสองสามสี่อะเออ เออได้อยู่แต่มึงอยากกดส้นตีนแค่นั้นแหละ แต่ตัวนี้โหดนะโหดนะ มันเอากดส้นตีนอีกโอ้โห ไอตัวโหด epic ด้วยระดับ epic ด้วยเอา skin epic ด้วยโอ้โห เกินไปหรือเปล่าเราอ่ะเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวดูอ่านอีกทีนี่ถึงเก้าทีละ เฮ้ยนานนะไม่เอา ไม่เอานานครับ เดี๋ยวจะมีคลิปลงด้วยคลิปสิบวิธี ผม spoil แล้วกันนะ คลิปเออไม่ไม่บอกดีกว่า แต่มันมันสิบวิธีอะ สิบวิธีเกมอะไรไม่รู้นะเกมอะไรไม่รู้ เกมที่แบบ ติ๊กเอ๊ะถูกป่ะ ใครเปิดมาใครโจมตีไม่ได้ก่อนคือชนะครับผมผมพูดเลย อ้าวทำไมไม่โจมตี มาสิบอทปะว่าบอทละ อ้าวเขา เอ เอฟ เค ครับอ่ะ ทีนี้ก็สบายบือสะบือโบเลยเด้ เออตานี้ขอชนะเร็วๆบ้างเถอะเบ็ดกูจะหมด ทำไมเขาไม่มาโจมตีผมอะ สงสัยไม่ได้ให้ไปทำกับข้าวเราเล่น ผมเก็บก่อนดีกว่าเขาจะตายเขาไปเก็บ เขาเขา เอ เอฟ เค เหรอวะ กูโจมตีโจมตีป้อมสบายบือสะบือโบอย่างนั้นอะ อ้าว เอ เอฟ เค อะพี่พี่น้องๆเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พี่น้องกูจะตาย เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะ ดูไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูล้ม ทำลายป้อมนี้ก่อน เอาอย่างนี้ผมเพื่อเป็นการให้ไม่เสียเปรียบนะคือผมจะฟาร์มเวลให้ถึงสิบสิบ สิบห้านะ มาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมาแล้วมาพอดีเลยมาพอดีเลยมาพอดีเลยไม่ต้องไปแล้ว ตายไปละ ป้อมหนึ่งแตกแล้วไม่ผมไม่เอาเปรียบเขาแล้วกันเพราะผมเป็นคนขี้โกงด้วยอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว ผมจะไม่ให้ผมไม่เอาเปรียบเขาแล้วกันนะ เพราะว่าผมเอาเปรียบเขาอย่างเงี้ยผมเอาเปรียบเขา ผมเอาเปรียบเขาเดี๋ยวดูดูดูโหเขาเล่นโหดนะเนี่ย ถ้าเขาไม่เขาถ้าเขาไม่ เอ เอฟ เค เขาโหดกว่านี้นะ โหดูดู ใช้พลังแล้วโห ไปไหน โอ้ยคลิปก็เสียกมาอีกมันล็อกเป้าอัตโนมัติอะฮะ ผมเบื่อตรงนี้นี่แหละมันจะเดินดุ่มๆไปให้คนอื่นตาย โป้งโอ้ยเจ็บเจ็บกูเจ็บกูเจ็บไม่นะกูเจ็บกูเจ็บไม่ไม่ไม่อะอะไรหมวกกันดีเฮ้ยหลบทำไมอะเอาหลบทำไมอะเอา โอ้โหนึกว่าจะตึงนึกว่าจะตึง ไม่หมดนะครับมันก็จะตึง ผมมาตึงผมรอให้เขาฟาร์มลูกดีกว่าไหม ไม่ดีกว่าเพราะเขาเสือก เอ เอฟ เค เอง เพราะว่าเขาจะนำผมแหละ มันแค่คนเก่าไปแล้วอืมอืมอืม ไม่ตายง่ายนะ ผมโจมตีป้อมก่อนแล้วกัน โอเคไม่เอาเปรียบไม่เอาเปรียบ ผมใจโอเคเหมือนเขาเกลียดปะไม่ถึงหนึ่งนาทีอะก็มาสักสามสิบหกสิบวิเอ้ยสามสิบวิมั้งไม่รู้มา โอเคนะ มาหนึ่งสองสามสี่เอ้ยมาสักห้าสิบวิเออไม่รู้มันกี่วินาที หรือหกสิบเอาหกสิบวิไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอุ๊ยไม่ไหวแล้วแม่งมาโจมตีป้อมแล้วเวลเท่ากันแล้วมาเลยมาเลยมาเลยมามาเลยมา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 ได้ทีเผลอมาดิมาดิกูเหลี่ยมนะกูเหลี่ยมนะเตอะนะ นี่ทำเป็นเชื่อใจสัตว์มาโจมตีป้อมทันทีกู เอฟ เค โอ้โห เหลี่ยมจัดว่ะ กูนึกว่าจะเป็นคนดีฟาร์มเวลไปโอ้โหไอสัตว์ ไม่ใช่คนดีต่อไป ผมจะฟาร์มให้ถึงสิบห้ากันรีบๆเลยเดี๋ยวเบ็ดจะหมดต้องไปตัดต่อด้วย วิ่งมาดิกูได้คิวไอสัตว์มา มามามาผมโจมตีแค่นี้ไม่ได้เลย มึงมาไอ้ป้อมโง่ไอ้จะตายเลยอ่ะ ไอ้คลิปโจมตีนะ คลิปโจมตีเราเป็ดน้อยตอนแรกๆผมรอไปนะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว อะไรคูณอะไรคูณระเบิดเวลาไปแล้วนะ อะไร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 เอ้าหนีเฉย ให้คลิปไปโจมตีบ้านแตกดีกว่า จัดการเคลียร์ทางให้คลิปไปโจมตีบ้านแม่ง โจมตีท่านละกันนะ หัวส้นเตนปะละ เฮ้ยเฮ้ยมันไม่โจมตีเอาคีจะโจมตีบ้านพังแล้วนะ อ้าวอ้าวอ้าว ชิบหายละอ้าวอ้าว ไม่ยอมโจมตีบ้าน อ้าว ชนะเอาเขาโง่เองอ่ะเอาเขา เอา เขาเขาไม่โจมตีคีผมไม่โจมตีเขาจะกลัวไปทำไมวะ เออ โอ้โหโอเคครบสามตาแล้วนะครับครบสามตาแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับผม โอเคนะครับ ไปละ บ๊ายบาย โชคดีนะครับ โอเคไปละไปยิงด้วย